Harbour Bridge Luna Park และ Opera House right here ตอนนี้ประมาณ 20 องศานะคะ
เราถึงแล้วซิดนีย์ออสเตรเลีย สุขสันต์วันหยุดเที่ยวออสเตรเลีย
ขอ inspiration ในการแต่งตัว outfit ด้วยวันนี้ค่ะ
ไปเกาหลีไง
สรุปมาออสเตรเลียหรือโซล กลับมาแล้วนะคะสำหรับ Vlog Sydney ของนานะคะ วันนี้นะคะนาจะพาทุกคนไปเที่ยวเยอะเลยค่ะ บอกเลยว่าโปรแกรมเที่ยวของเราในวันนี้เนี่ยยาวมากๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นนะวันนี้นาก็เลยรีบตื่นเช้ากันนะคะ แล้วก็รีบขึ้นรถไฟฟ้ากันนะคะ เพื่อที่จะเข้าไปในตัวเมืองกันนะ ซึ่งในวันนี้นะคะนาจะพาทุกคนไปตะลุยเที่ยวจุดแลนด์มาร์คสำคัญต่างๆในตัวเมืองซิดนีย์นะ ไม่ว่าจะเป็นสะพาน Harbour Bridge Sydney Opera House Luna Park และ The Rock Market นั่นเองนะคะ vlog ในวันนี้จะเป็นยังไงนะคะ ตามไปดูกันเลย ฮัลโหลทุกคน ตอนนี้เรามาถึงที่แล้วนะคะ อยู่นู่น ทุกคนเห็นไหม Harbour Bridge นะ ใครมาซิดนีย์ก็คือก็ต้องมาที่นี่นะทุกคน Harbour Bridge Luna Park และ Opera House right here <laughs> เดี๋ยวจะพาไปดูใกล้ๆนะ คือเห็นแดดขนาดนี้เนี่ย ทุกคนอาจจะคิดว่ามันอาจจะร้อนใช่ไหมคะ เปล่าเลยจ้า ตอนนี้ประมาณ 20 องศานะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศนะ วันนี้ไปหลายที่เลย ลมแรงมากทุกคน โอ้ฉันจะปลิวไปไหมเนี่ยถึงแล้วนะ เราอยู่ฝั่งตรงข้ามเลยเห็นชัดที่สุดเลยทุกคน จุดที่นามาวันนี้กันนะคะ เรียกว่าไมสันพอยต์นะ บอกเลยนะคะว่ามองจากตรงนี้ไปเนี่ย คือเห็นสะพาน Harbour Bridge แล้วก็ Sydney Opera House ชัดมากเลยทุกคน ในส่วนตรงนี้นะคะก็จะมีสวนสาธารณะให้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นผู้คนเนี่ยออกมาทำกิจกรรมกัน แล้วก็มาปิกนิกกัน เรามากันที่ Luna Park นะคะ Luna Park นะคะ เป็นสวนสนุกขนาดใหญ่นะคะ ถือว่าเป็นหนึ่ง iconic ของซิดนีย์เลยนะคะ ใครจะมาซิดนีย์นะคะ บอกเลยนะคะว่าห้ามพลาด Luna Park เด็ดขาดเลยนะคะ วันที่นาไปนะคะ บอกเลยนะคะว่าบรรยากาศเนี่ยคึกคักมากเลยทุกคน เพราะว่าผู้คนเนี่ยคือเยอะมากนะคะ เพราะว่านั้นเป็นวันเสาร์นะ ถึง Luna Park แล้ว คนโคตรเยอะเลยอ่ะ เพราะวันนี้วันเสาร์
สนุก
สนุกอะไรวะ
<laughs>
ยังไม่ได้เล่นอะไรสักอย่างเลย
ไม่บรรยากาศมันดีไง มันแบบบรรยากาศแบบ เอาไหม เด็ก
จริงวันนี้กะว่าจะไม่เล่นอะไรเลย เพราะว่าแต่ละเครื่องเล่นแม่งโคตรหวาดเสียวอ่ะ มันไม่มีเครื่องเล่นที่มันสามารถเล่นได้จริงๆเลยอ่ะ ก็ไม่เน้นเล่นนะคะ เน้นกินค่ะ ก็เลยไปซื้อไอติมกินกัน คือจะบอกว่าอร่อยมากนะ ก็ไปเสพบรรยากาศเนาะ เอาบรรยากาศว่าผู้คนก็เล่นไปค่ะ ฉันก็กินไปค่ะ <laughs> อะไรนี้นะคะ น่ารักมากพี่สองคนนี้คือแบบเขาบอกว่าแบบชวนเรามาถ่ายรูป เราก็ไปถ่ายแชะนะคะ คุณเห็นไหมคะรอยยิ้มนั้นสยอง มาสคอตที่นี่ ตอนนี้เราอยู่ไหนอะ
ๆสะพาน Harbour Bridge
สวยมาก นี่ติดถนนอย่างนี้เลย
เราเดินอยู่บน Harbour Bridge นะตอนเนี้ย
แต่เดินไกลเหมือนกันนะ จาก Luna Park เมื่อกี้นี้ที่เราไปมา เรามาเดินกันที่สะพาน Harbour Bridge กันนะคะ จากเมื่อกี้นะคะ เราได้แค่มองเนาะก็คือขึ้นมาเดินเลยค่ะคุณขาสะพาน Harbour Bridge นะคะ ถือว่าเป็นสะพานระนาบเดี่ยวที่ใหญ่ที่สุดในโลกด้วยนะทุกคน คือวิวสวยมากทุกคนมองจากตรงนี้ไปนะคะ คือเห็น Sydney Opera House ด้วย คือแบบบอกเลยว่าเป็นวิวหลักล้านนะคะ ที่หาไม่ได้ที่ไหนจริงๆนะ โอ้ นี่เราอยู่บนสะพานนะเนี่ย ทุกคนสูงมากดู ว้าวลมแรงมากเลย ดูลมเอา โทรศัพท์จะปลิวไหมนะ ข้างหลังข้างหลัง เป็นไงยาย เราเดินมา
สนุกสนานมาก เราถึงแล้วซิดนีย์ออสเตรเลีย สุขสั วันหยุดเที่ยวออสเตรเลียมากมายไก่กอง
เมื่อกี้ตลกเพราะว่าเราอ่ะเดินนำหน้าไปใช่ไหมหันไปเอ้ายายหาย <laughs> ดูว่าจะเป็นลมกลางทาง <laughs> อยู่นี่นะ
ยังอยู่ยังอยู่
แข็งแรงไหมยายแข็งแรง
แข็งแรงแข็งแรง
<laughs> ไปต่อนะ
ไปต่อได้
ไปเราจะไป The Rock Market The Rock Market เป็นตลาด feel ตลาดของที่นี่แหละ มันจะเปิดแค่เฉพาะวันเสาร์แล้วก็อาทิตย์เท่านั้น ซึ่งวันนี้วันเสาร์พอดี เราก็เลย ได้มานะคะ เพราะว่ามันใกล้สะพาน Harbour Bridge เมื่อกี้นี้ ต่อมานะคะเราก็จะไปกันที่ The Rock Market นั่นเองนะคะ The Rock Market เนี่ยถือว่าเป็นตลาดที่เก่าแก่ที่สุดในซิดนีย์เลยนะคะ ตั้งอยู่ที่ George Street นะคะ ซึ่งเขาจะเปิดแค่วันเสาร์และอาทิตย์เท่านั้นนะ ซึ่งวันนั้นเราไปวันเสาร์พอดีนะคะ ถือว่าโชคดีมากๆเลยนะคะมีคนมาถ่ายพรีเวดดิ้งด้วยเห็นไหม โอ้ยน่ารักจังเลย อันนี้เพื่อนเจ้าสาวมันเจ้าบ่าวเจ้าบ่าว ขึ้นชื่อว่าย่านเดอะร็อกเป็นย่านเก่าแก่นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะเห็นสถาปัตยกรรมสมัยก่อนมากมายนะคะ และแล้วเราก็มาถึงที่ The Rock Market แล้วนะคะ บอกเลยนะคะว่าใครเป็นสายศิลปะนะคะ หรือสาย art สาย handmade เนี่ยต้องชอบตลาดนี้แน่นอน เพราะว่าตลาดอันนี้นะคะ ส่วนใหญ่ก็จะขายของพวกศิลปะของ handmade แล้วก็งาน craft นะคะ ซึ่งตลาดอันนี้นะคะไม่ได้ขายแค่งานศิลป์นะ แต่ว่าขายพวกอาหารด้วยนะคะ พวก English tea อะไรเงี้ยก็คือมีในนี้ทั้งหมดเลย
ผ่าตรงนี้
คุณ afternoon tea
แจมอยู่นี่
ไม่ มันต้องหั่นครึ่งแม่ หั่นตรงกลาง
นะ
ตรงกลาง ตรงกลาง ผ่าตรงนี้
นี่เหรอ
ใช่กัน
ผ่าสไลด์เนี่ยนะ
ใช่ ใช่
จริงเหรอ
จริง แล้วก็เอาไอแยมอะเข้าไปข้างใน
top
ใช่
โอเค
แหม พูดอังกฤษ
โอเรียนอังกฤษ
นี่ดู
ต้องเรียนรู้นะ วิธีกินสโคนที่ถูกต้องนะคะ ต้องผ่ากลางนะคะ แล้วก็ใส่บัตเตอร์ครีมเข้าไปก่อนนะ แล้วค่อยใส่ตามด้วยแจมค่ะ ก็ปาดไปค่ะ ฟรุบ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 นะคะ <laughs> ไม่ต้องยั้งค่ะ ที่เขาให้มาแล้วก็ปาดปาดปาดไปบัตเตอร์ครีมก่อนนะ แล้วก็แจมราสเบอร์รี่ งับเข้าไปนะคะ บอกเลยว่าอร่อยมากทุกคนตามด้วยชานะคะ อร่อยมาก กินเสร็จแล้วนะคะนะก็มาเดินย่อยกันที่ Campbell Cove นะคะ คือตรงเนี้ยมันอยู่ใกล้ย่าน The Rock เลยทุกคนก็คือเดินเชื่อมต่อกันได้เลยนะคะ ตรงนี้นะคะเป็นจุดชมวิวนะคะ ในตัวเมืองซิดนีย์นี่แหละ จุดชมวิวตรงนี้นะคะน่าบอกเลยนะคะว่าเป็นแบบพาโนรามานะคะ คือเป็นวิวแบบ 360 องศาจริงๆอะทุกคน คือมันเห็นแบบทั้ง Sydney Opera House และบรรยากาศทุกอย่าง คือนาบอกเลยว่าสวยมาก คือเป็นอีกที่หนึ่งนะคะที่นาแนะนำเลยว่าห้ามพลาดนะคะ หลังจากนั้นนะคะเราก็เดินกันมาเรื่อยๆนะคะ เดิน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 ไปนะคะ เอ๊ะ ไปสะดุดกับตรงหนึ่งนะคะ ก็คือเป็นหลุยส์วิตตอง Exhibition นั่นเองนะทุกคน คือนาบอกเลยว่าวันนั้นที่นาไปอะนาโชคดีมากๆว่ามันไปตรงกับนิทรรศการหลุยส์วิตตองพอดีนะคะ ก็เลยได้มีโอกาสได้เข้าไปเยี่ยมชมกันค่ะ บรรยากาศภายในงานนะคะ ก็จะเป็นการจัดแสดงโชว์กระเป๋าในคอลเลกชันก่อนๆนะคะของหลุยส์วิตตองที่มีบรรดาเซเลบมากมายนะคะ ใช้เป็นรุ่นนู้นรุ่นนี้อะไรเงี้ยก็คือเอามาจัดแสดงในงานโชว์นี้หมดเลยนะ รวมไปถึงคอลเลกชันเสื้อผ้าแฟชั่นมากมายนะคะของหลุยส์วิตตองที่เป็นทั้งคอลเลกชันใหม่แล้วก็คอลเลกชันเก่านะคะ เอามา rerun แล้วก็โชว์ในนิทรรศการอันนี้ด้วยค่ะ
มันจะเป็น
โอ้ อะไรวะ
คอนเซปต์หรือเปล่า
คอนเซปต์ของแต่ละคอลเลกชันเหรอ เดี๋ยวต่อไปเราจะไปใกล้ๆ Opera House อีกสักคน อันนี้มันไกลไปนะ เดี๋ยวจะไปใกล้ๆเลย นี่มากับโอป้านะ ขอ inspiration ในการแต่งตัว outfit ด้วยวันนี้ค่ะ
ไปเกาหลีไง
<laughs> สรุปมาออสเตรเลียหรือโซล และแล้วเราก็มากันที่ Circular Quay นั่นเองนะคะ ทุกคนเนี่ยสามารถนั่งรถไฟฟ้ามาลงสถานีอันนี้ได้เลยนะคะ เผื่อใครที่อยากจะมา Sydney Opera House แบบไกลๆนะคะนะก็แนะนำเป็นสถานี Circular Quay เลยค่ะ ก็จากเมื่อกี้นะคะ เราดูจากมุมไกลเนาะทีนี้เราก็จะเข้าไปใกล้ๆเลยนะคะ เข้าไปแตะ Opera House เลย
เก่งไว้
แดดแบบมันไม่ไหวจริงๆ เย้ถึงแล้ว Opera House
เวลาเฮา
ไม่อยากเชื่อเลยทุกคนที่นี่สวยมากเลยเว้ย ไม่รู้ว่ากล้องมันอาจจะเก็บได้ไม่หมดนะ แต่แบบตอนนี้ที่นาอยู่คือมันโคตรจะสวยเลยอะ เราถึงแล้วนะคะ Sydney Opera House นั่นเอง Sydney Opera House นะคะ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คที่สำคัญมากนะคะของซิดนีย์ ใครมาซิดนีย์เนี่ยไม่มา Sydney Opera House เนี่ยถือว่าคุณยังมาไม่ถึงนะคะ ซึ่ง Opera House นะคะถือว่าเป็นสถานที่จัดการแสดงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคอนเสิร์ต ละครเวที รวมไปถึงโอเปร่าด้วยนะ นอกจากนี้นะคะยังเป็นแหล่งดึงดูดนักท่องเที่ยวนะคะ ให้เข้ามาเที่ยวที่ออสเตรเลียน่ะมากถึง 7 ล้านคนต่อปีเลยนะทุกคน ถือว่าสุดยอดมากๆเลยค่ะ เดินกันมาทั้งวันแล้วนะคะ วันนี้นะก็เลยมากินมื้อเย็นที่ถนน Pitt Street นะคะ ซึ่งย่านนี้นะคะได้รวบรวมร้านอาหารดังมากมายนะคะ วันนี้นะก็เลยได้มาลองร้านอาหารอันนึงนะคะ ชื่อว่า Babylon Rooftop and Garden Bar นะคะ และนาได้มาตบท้ายขนมหวานนะคะ ที่ร้าน Mango Coco นั่นเองนะคะ เป็นคาเฟ่ของคนไทยนะ บอกเลยว่าอร่อยมากๆนะคะ รู้ตัวอีกทีนะคะ ก็มืดค่ำกันแล้วทุกคน บอกเลยว่าวิวตอนกลางคืนนะคะ ก็สวยเหมือนกันทุกคน เห็นจากตรงนี้ก็คือเห็นสะพาน Harbour Bridge นะคะ แล้วก็ Sydney Opera House ด้วยสำหรับคลิปวันนี้นะคะนาต้องขอตัวลาไปก่อนนะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ